พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาหยังเก็บเห็ดพี่น้อง เบิ่งเห็ด เห็ด เห็ด เก็บเห็ดพี่น้องนี่ แต่มันเลิกจังซี่นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ย จวดจวดจวด พ้อเห็ดหมาน เบิ่งกะต่าเห็ดดูพี่น้อง ตะมุตะมิคือเก่า จับปั๊บจังซี่ เอ้ย ซึบ นี่ คือถิ่มเป็นตัวนี่แท้ ซึบ ตัดขาไปนำพี่น้อง อันย่ำมันหม่องใดอันส่งฟ้าวนำหม่องจอดรถกะบ่ต้องตัดมันดอกขา เอาคือตัดอันจับหักโคโลขะแหลงซั่น
มือไปถืก
พอแล้วบ่เอา
ปิดไว้
มีมันพี่น้อง พ้อแล้วพุ้นล่ะ ว้าย พุ้น พี่น้อง พ้อเห็ด พ้อเห็ดแล้วพุ้นน่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพุ้นน่ะ โอ้ย กำลังคบเพาะ คบเพาะ พุ้นน่ะ ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย พุ้นน่ะ เก็บ คือจั่งมีอีหยังแล่นมาใกล้ๆ นี่ดังสดสาดสดสาดอยู่ อยู่ตารางพุ้นล่ะ อันพี่น้องเก็บเห็ดไปนำ ระแวงไปนำเด้ บ่ระแวงอีหยัง อันพวกอันหมีหมาแม่ลูกอ่อน พี่น้องพุ้นน่ะ เก็บตัวพี่น้อง เก็บ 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 แม่นเพิ่นสิ
ข้างหลังหล่อนน่ะ สิเหยียบ
บ่เหยียบ มึงพี่น้องพุ้นล่ะ เก็บแบบว่าอันขออนุญาตบ่ได้เก็บอันตัดขาเด้อ อันมือเดียว มือเดียว มือเดียว คักแน่ โอ้ย หญ้าเพิ่นอันนี้ไง ขึ้นบ่ได้ อึ๊บ หญ้า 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 เก็บเห็ด เก็บหมุนเถอะ
กูน่ะ
นี่ฮอยเหยียบใหม่ ใหม่เหยียบนี่ โอ้ย นี่ดอกน้อย อันฮอยเขามาเอาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวฮอยสันว่ะ พี่ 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 ตั้งหลังพี่ไหม ดอกซ้ำนี่ล่ะเห็ดโอ้ยเหยียบพะนะลุง เหยียบมุนเอเล่บ่ สงสัยเป็นกวางหรือเป็นคนมาเก็บก่อนเฮาอย่างสิง โอ้ยพุ่นล่ะคือดีใจแท้มื้อนี้ พอเห็ด เก็บเดี๋ยวไปอันนี่เก็บให้หล่อนที่สุดเลยพี่น้องจ้า รุ่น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  เมื่อวานนี้เก็บผลไม้เก็บบลูเบอร์รี่มื้อนี้เก็บเห็ดเนาะพี่น้องจ้า ชิบ เอากระตามาหน่วยเดียวพี่น้อง ว่ามันจะบ่พอเห็ด ว่ามันสิบ่พอเห็ดก็เลยเดี๋ยวกระตามาหน่วยเดียว พุ่นนะ มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องมวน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 จวดจวด ต้นหนาเธอเด้
ปวดขา
อ๋อ
ขา
คุกเข่า กระตามายืนเลย เออ ดอกซ้ำนี่ละพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยเสียบนี่ พี่ นี่ดอกนี่ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ ว้า ตุ้งตุ้งดุง พี่อีกมีอีกมีอีก พี่น้องเอ้ยพออีกแล้วหมาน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  พุ่นนาเดี๋ยวเบิ้ง พออีกแล้วเก็บเห็ดมือเดียวพี่น้อง มวน โอ้ยขาด พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ งามแห้ง อันสวีเดนส่งเข้าประกวดจ้า เก็บกองไว้พะนะ ใส่กระตาเจ้าของกระตาก็อยู่ไกลพี่น้อง พุ่นน่ะดอกเห็ด เอ้ย พอ ธรรมดา ธรรมดาที่ไหน เฮ้ย ย่างต่อพี่น้องเปลี่ยนป่าหาเห็ดบาดนี้ ย่างไกลคัก ออกกำลังกายไปในโตพี่น้องเอ้ย ไปไปพุ้นล่ะ พุ้นลางคน เอา สู้ตายบ่เบิ่ง สู้ตายบ่ สู้มือสองนิ้วเบิ่งกันน่ะ สู้ตายบ่ สู้ๆ เอา ฮึบ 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 อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่ๆ จ๋า เก็บต่อไม่รอแล้วนะ เก็บเห็ดมือเดียว <laughs> หลาย เก็บเห็ดบ่ได้ตัดขาพี่น้อง โอ้ย พี่ๆ จ๋า โอ้ย บ่แม่นสิได้จอลลี่พี่น้องแล้วบ่เหรอ สำหรับพี่ๆ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ของสาวไทยไกลบ้านเด้อจ้ะเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ